วันพุธที่ 10 เมษายน 2567 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรม สืบสานสงกรานต์วิถีไทย ร่วมสานใจชาวพชมค ประจำปี 2567 เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทย โดยในกิจกรรมประกอบไปด้วยกิจกรรมการรดน้ำดำหัว กิจกรรมการขอพรจากผู้อาวุโสซึ่งเกษียณอายุราชการไปแล้ว กิจกรรมการสรงน้ำพระเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเป็นการเปิดโอกาสให้กับข้าราชการที่ยังทำงานอยู่ ได้มีโอกาสได้พบปะกับข้าราชการที่ได้เกษียณอายุราชการไปแล้ว